โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบ
ขอให้หลานของจริงว่ะ
สาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ฮ่าฮ่า
ไม่เกี่ยว
เกล
วันนี้นะ
โอ๊ย แล้วสีขาวเกลเอาซุ้มไก่มาใส่ ทำไมนี่
ฮะ
ใช่ตรงใจ
ไม่ใช่ชุบหมู
ดีสวัสดีน่ารักคุณอยู่ว่าน้อง
ฮะ
ชุบหมูนะ
ซุ้มไก่ ซุ้มหมู ซุ้มไก่ น่ะเหมือนอะไรว่าเหมือนเอาโฟมมาพันรอบตัวเลย
พี่มีโด
ไง
ฮัลโหล
เดี๋ยว
พี่มีโด
เป็นใบแล้วมิเกลเป็นใบแล้ว
ไอเหี้ยปีโด
มาแล้วว่าไงพี่
เอ้ยหวัดดีนะพี่ปีโดสุดหล่อ
ไม่ว่าไงนะ อะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
หวัดดีนะ
นี่แหละคะ
หน้าเหี้ยจริงๆเด็กเวร
ด่าน้อง
มึงดิเวน
น้องไม่ได้ว่าอะไรเลย
เมื่อกี้ว่าไงนะ
เขาพูด
อ่ะ
ป้าไม่อยู่เหรอป้าไม่อยู่
ทำปลาฆ่าน้องทำไม
ป้าไม่อยู่ป้าไม่อยู่ ป้าไม่อยู่เหรอ
ชุบน้องเลย
โอ้ดิ
ไอ้เหี้ยเหรอไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนอนมุมซะนี่
เอาน้อง
ที่ทำน้องมาเดี๋ยวชุบเองมาปล่อย
เอ้ยห นูปั๊มหนู เกลมิเกล
ก็ขอ200ดิ
เรียกอะไรครับ
1018ปาชุบผิดคนว่ะ
เอ้า มามันเป็นไอทีไปที่
เอามายืนมาโดนหมาทำไมเนี่ยแล้วหมาเลือดไม่เต็มเลยเนี่ย
ว่า ไปโรงพยาบาลดิไปโรงพยาบาลดิ
หาเลือด
หาเพื่อนไปโรงพยาบาลแหละดูจะทรงแล้ว
เฮ้ยวันนี้วันอะไรอะทุกคน
ไอเกียวลูก
ลูก
จันทร์อังคารอะไรอย่างเงี้ย มันเกิดอะไรทู่น้ำ
นั่นน่ะสิเกลเป็นลมสงสัยเกลหนาวจัด
ไม่รู้พี่ไม่รู้เลย
ดีว่านะเป็นอย่างนั้นแหละน่าจะเป็น
ลองไปถามป้าพี่ดู
หนูดงเลยอะ
มันอยู่ไกลมากเลยอะเบบ
นี่
ไอข้อมือเขาอะ
เกียวเป็นอะไรถล่มอ่ะลูก
หนูไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เลยเหรอ
หนูโดนแมลงสาบกัดตายหรือเปล่า
น่าจะใช่มั้ง ไอ้ใส่ชุดอะไรเนี่ย
ชุดหน้าร้านดู
เอามาช่วย
เปลี่ยนร้านชุดหรือเปล่า ต้นคริสต์มาสเดินได้ โอ้เกี่ยวเป็นต้นคริสต์มาสเดินได้ ไม่มีอ่ะไม่มีโบเขียวอ่ะ ไม่มีอ่ะไม่เอาแล้วใส่อันนี้แหละ เฮ้ย เอิร์ธ มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ วันนั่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 น ว้า อุ้ย
ใครทำอะไรหนูเนี่ย ใครทำอะไรหนู
เกลเป็น super girl ว่ะ
เกลใครทำอะไรหนูเนี่ย หนูบอกมาสิ
เฮ้ยกันวะ
ใครทำอะไรหนู
โอ้โห
อ้าว
เกลเป็นไรอ่ะ
เนี่ย เนี่ยเหรอคะ
ใครทำอะไรหนูอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กูยังไม่เห็นอะไรเลย
กูจะตาย
ป้าก็ต้องไปซื้อถุงมือ
อะไรนะ
พี่ประดานุ่มใคร
ถูกอะไรอ่ะ
ถุงมือ
อ่ะ
เขาเพิ่งเข้าเมืองมาใหม่พี่พาเขาไปทำงาน
สวัสดีค่ะ
แล้วพี่ทำไมต้องนุ่มเขาอ่ะ
ด้วย เขาเจ็บขา
เอออุ้มคนใหม่วะ
ทำไมต้องนุ่มเขาด้วย
นี่เกล เกล
หาย
โอ้ระวังหนูเดี๋ยวไฟไหม้
รถไอเกล
เดี๋ยวไฟไหม้
อ้าว
รถไอเกลไปแล้ว
ไอ้หนูไฟไหม้
โอ้ขอโทษเอา
ไปเอาไอ้เกลตาย
ขอโทษ
ได้เหรอเอา
เอาไอ้เกลตาย
เรียบร้อยเกล
แป๊บนึงเดี๋ยวผม
ตาย
ดับ
พาไปส่งโรงพยาบาลให้ไหม
เลยเหรอป้า
ไม่เป็นไรครับ
ไอ้เกลตาย
ป้าตัวโยกป้าต้องไปโรงพยาบาลแหละ
ไปไหมมั่ง
ใช่ไปพี่เอารถผมไปดีกว่าป่ะ
เดี๋ยวไปบอกกูไปบอกรถเอง
ผมพาไปส่งให้ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เอา
เออผม
ไปส่ง ให้เขาพาไปดิ
อ่ะ อยากไปโอเค พี่ครับ ศพมันดิ้นอ่ะแสดงว่าไม่อยากไปกับผมอ่ะศพมันดิ้นด้วย
ได้ครับผมพาไปให้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ศพดิ้น
ขอโทษนะครับผมไม่เห็นรถมันผมเบรกไม่ทันอ่ะ
อุ้ย รถมีรถหรูซะด้วย เนาะ รวยซะด้วยนะเนี่ย โอ้ท้าทายแล้วรวยแน่ๆเลยอ่ะ เมื่อกี้ขับ 500โลด้วย
หมอครับใช่ไหมครับ เดี๋ยวใช่ใส่บินที่ผมนะครับ
โทษครับ
ไม่ใช่ผมครับ
ไอ้เกลโดนไฟคอกตาย ไอ้เกล
ตบได้ทุ่มโบราณ ตบโบราณอยู่หมอ
ครับหมอขอบัตรประชาชนหน่อยครับ
ไอ้ชุดน่ารักจังเลยอ่ะ บัตรประชาชนเหรอ
ใช่ครับ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
หมอต้องตรวจเช็คนิดนึง
หมอนะแบบดูรูปหมูนะ
ได้ครับ
เกล
โอเคครับ
เกล นี่ลูกพี่เอง
ไม่ได้ใส่บิลนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าว
หวัดดีนะไอ้ม้ามึงมีลูกด้วยเหรอ
เออ
ผมขออนุญาตใส่บิลนะพอดีคุณผู้ชายเขาหายไปไหนไม่รู้
เขาไปไหนแล้วอ่ะ ฮะ
เรียบร้อย
เดี๋ยวเขาก็มามั้งหมอ
เรียบร้อยหมอมือไว
เหมือนเขาจะหายไป ทำไมหมวกคุณหมอเขาตะมุตะมิจังอะคะ
นะครับเดี๋ยวส่งหมอไป